ลูกค้าเมื่อวานเพียบมากพนักงานทุกคนนะแบบพี่ไหมวันนี้แปลกๆมากเลยมีอะไรเกิด
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood Channel นะครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่คูบอนนะครับตรงข้ามกับซอยยี่สิบสามนะทุกคน ตรงนี้จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านหนึ่งนะครับชื่อว่าเตี๋ยวไก่นางงามนะทุกคน ร้านนี้นี่ เพื่อนๆทุกคนเห็นบรรยากาศด้านหลังไหมครับอันนี้สิบเอ็ดโมงนี้ลูกค้าก็มาเลยนะครับ แต่ละคนนี่ ห้าชุดหกชุดมีเจ้าแรกที่เปิดร้านคือยี่สิบชุดนะสำหรับไรเดอร์ทั้งหลายเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเตรียมร้านการจัดร้านของ เตี๋ยวไก่นางงามอร่อยมงลงร้านนี้นะครับที่ตรงข้ามซอยคูบอนยี่สิบสามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจะอร่อยเด็ดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูการจัดร้านเตรียมร้านแล้วก็มาชิมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ
แจ้งแล้วนะ ตอนนี้น้องเขาเอาไก่มา แล้วก็ ตามเขาสั่งให้ใส่นะคะ
ตื่นมาแล้วเหรอ ทำงานเรายัง
ใจเย็น
มามามาเมื่อวานนี่เลย
แม่ให้มดทายถูกไม่ให้เบิ่งเพราะว่าตอนนี้จะได้
ดี คุยอยู่อ่ะได้ยินพี่
เออเดี๋ยว เอาไม่ได้ว่าไปหามันเลยแม่ เออ เอาหามันเด้อ มันยังกลับไปหาผู้เก่าจ้าง กับเมียจ้ะ
เออ
คุณลูกก็เปลี่ยนกันนะ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย ก็เปิดไฟแรงๆ มายกหม้อด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คของอีกที อย่าลืมของมาล่าดิบด้วยนะ
ใช่ ทำไม ค่ะ อันนี้จะเป็นขาอย่างเดียวค่ะ
เกาเหลา ตีนสอง
คือเกาเหลาไม่ลวกผักนะ เยอะอยู่นะคะ หนึ่งสองสาม ประมาณสิบสองถุงค่ะ ใช่ แยกให้ก่อนสองถุง
มะระอยู่ในถุงเดียวกันใช่ไหมใช่ไม่ไม่
เกาเหลาค่ะเกาเหลา เกาเหลา เกาเหลา
ครับเพื่อนๆนะฮะตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวพร้อมจะเสิร์ฟแล้วนะเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะครับขออนุญาตถอดแมสเพราะว่า กินแล้วอาจจะไม่สะดวกนะฮะเพื่อนๆราคาเริ่มต้นของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทนะครับแล้วก็จะมี option เสริมอย่างเช่นอยากจะกินแต่น่องอยากจะกินแต่เลือดอยากจะกินแต่ ปีกไก่อย่างเงี้ยมันก็จะมีราคาแตกต่างกันไปนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็ชามนี้ ผมก็จะสั่งมานะครับ ใส่ทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆน้ำซุปนี่แบบ
อันนี้ของเจนี่
หอมน่ากินมากเลยผมนั่งอยู่ตรงนี้นี่แบบ น้ำซุปสี่หม้อใหญ่ไม่พอนะครับทุกคน ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ สมศักดิ์ศรี ก๋วยเตี๋ยวไก่นางงามนะฮะ
เหลืออีกผักโรยอีกหนึ่งชิ้น
อันนี้ใส่นี่เลยตัวแดงนะ
นะเดี๋ยวผมตักอันนี้ให้ดูก่อนละกันนะฮะ อ่าอันนี้จะเป็น ข้อไก่นะ นี่ก็จะเป็นข้อไก่นะฮะทุกคน นะครับอันนี้ก็จะ
สองรอบไหมพี่
อันนี้เป็นเลือดนะฮะอันนี้เป็นเลือด
ถูกต้องถูกต้อง
เลือดให้มาชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็น่องเขาใช้น่อง ใหญ่มากเลยเพื่อน ใหญ่มากเลยฮะเนี่ย นะฮะค่อนข้างใหญ่เลยอ่ะน่าจะเป็นไซส์ใหญ่สุดอ่ะ ของไก่อ่ะ นะครับ ใหญ่มากนะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อน โอ้โห กินหมดปะเนี่ย แล้วก็จะมีเลือดอยู่สองชิ้น นะครับ ก๋วยเตี๋ยวชามนี้อาจจะไม่ใช่ราคาเริ่มต้นนะผมบอกว่าผมสั่งใส่รวมทุกอย่างนะครับแต่ราคาเริ่มต้นก็อิ่มได้นะห้าสิบห้าบาทเดี๋ยวลองมาชิมรสชาติกันดูนะครับ น้ำซุปออกสีแดงสี สีผสมกันนะสีสวยน่ากินมากเลยนะ เนี่ยนะฮะ
แต่แต่ว่ามี
โอ้โห ได้เรื่องเลย อร่อยอร่อย อ่ะพี่สอบถามหน่อยชามนี้ถ้าเกิดอ่าคนจะมาอุดหนุนเนี่ยชามละเท่าไหร่ฮะ
สามร้อยหกสิบห้าบาทค่ะใช่ค่ะ
หกสิบห้าบาท พี่ให้ซูเปอร์เยอะขนาดนี้เลยเหรอที่ร้าน
ใช่ค่ะ
<laughs> รสชาติเขาค่อนข้างเด่นมากเลยนะ ค่อนข้างเด่นมี มีเปรี้ยวหวานเค็มอ่ะ แล้วมันลงตัวสามารถทำให้น้ำซุปไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยลงตัวได้นะครับ ที่ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะเพื่อนๆสามารถใส่ มะระใส่ผัก ต่างๆได้มีอยู่สามอย่างนะครับมีถั่วงอกมีมะระแล้วก็อีกผักหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้ นะครับให้ชิ้นใหญ่นะครับให้ชิ้นใหญ่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเขาค่อนข้างชามใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวลองชิมน่องโอ้น่องนี้แบบ ละลายในปากแน่นอนเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย คือแบบ จิ้มไปแล้วมันมันเนื้อหลุดออกจากกระดูกเลย อืม เยี่ยมเลยนะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เข้าใจแล้ว
อร่อย
ขอเกียร์แป๊บนึง
นะฮะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์น้ำซุปกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะ ผมว่าระดับก๋วยเตี๋ยวรสชาติยัง ใช้ได้ขนาดนี้เดี๋ยวมาดูน้ำซุปของซุปเปอร์ตีนไก่นะครับว่ารสชาติยังไง จะเห็นเป็นพริกเลย
มีเงินเขา เออเออ
โอ้โห
เออ
มีทุกรสชาติเลยนะเปรี้ยวหวานเค็ม มีหมดเลยเผ็ดกลิ่นหอมพริก ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้เนี่ยแบบ พวกเอ็นไก่ข้อไก่เนี่ยพวกปีกไก่อะไรทั้งหลายเลยเนี่ยโดยเฉพาะขาไก่นี่แทบจะแบบ ใส่เข้าไปแทบไม่ต้อง ไม่ต้องเคี้ยวเลยนะครับทุกคน นุ่มละลายในปากอะ น้ำซุปนี่ก็เด็ด นะฮะ อร่อยนะทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ต้มตีนไก่ต้มขาไอ้ต้มซุปเปอร์ขาไก่เลยนะมัน กลิ่นหอมมะนาวพริกสดแบบเนี้ยโอ้โหครับเด็ดมาก เยี่ยม สวัสดีครับผมก๋วยเตี๋ยวไก่นางงามเนี่ยฮะเปิดมานานหรือยังฮะ
อ่าตอนนี้ก็สองปีครึ่งแล้วค่ะเปิดร้านสองปีครึ่งแล้ว
สองปีครึ่งเลย สองปีครึ่งแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเปิดวันไหนบ้างครับผม
เปิดทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุดใช่ค่ะ
เปิดทุกวัน ตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนฮะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเข้าตอนไหนฮะ
ลูกค้าตอนใหญ่จะเข้าสองช่วงเวลานะคะ ก็จะมีช่วงเที่ยง เที่ยงนี้คนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่วงตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยค่ะ คนก็จะเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นแบบสไตล์คนทานดึกนิดนึง
ผมมาดูตั้งแต่เช้าเห็นน้ำซุปสีหม้อใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
วันหนึ่งค่ะขายสี่หม้อใหญ่
สีหม้อใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไก่นี่คือ
กับ ไก่เนี่ย
อันนี้คือต้มรอบแรกนะคะ รอบแรกคือหม้อละประมาณยี่สิบห้าโล จะต้มอย่างละสองหม้อ ก็คือตอนเช้าเนี่ยสองร้อยห้าสิบโล
โอ้
แล้วก็จะมีการเติมของช่วงหกโมงเย็นอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นแบบเนี้ยอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
คือมันหมดไม่หมดทุกวันไม่ได้ เราต้องดันให้หมดทุกวัน เพราะว่าการเปื่อยของไก่เนี่ยค่ะ พอมันใช้อุณหภูมิ เพิ่ม ระยะเวลานานขึ้นเรื่อยๆ น่องไก่หรือว่าตีนไก่หรือเนื้อไก่อะไรก็ตามมันจะค่อยๆเปื่อยลุ่ยลุ่ยแล้วก็หลุดทำให้เราขายไม่ได้ เพราะว่าการที่น่องไก่หลุดแล้วอ่ะเราก็จะบอกพนักงานว่าเอออยากขายนะ ให้เป็นไก่แบบชิ้นเต็มๆที่กัดไก่มันหลุดเนี่ยก็คือจะเพิ่มให้ลูกค้าพิเศษไปอะไรแบบเนี้ยแฟนคลับ SpeedFoods เยอะมากเลยนะคะปอใหม่ได้ติดตามเพจอยู่ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ นักกินนักชิมทุกคนนะคะ มาชิมร้านปอใหม่ดูนะคะว่าไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่หรือว่ารสชาติไก่น้ำซุปไก่จะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ก็ลองชิมดูนะคะ ร้านปอไหมอยู่ตรงคูบอนนะคะ ซอยคูบอนตรงข้ามซอยคูบอนยี่สิบสาม จอดรถบริเวณหน้าร้านได้นะคะ แล้วก็อยากจะให้มาลองชิมเปิด สิบเอ็ดโมงปิดเที่ยงคืนค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า นะคะ หรือว่าจะอันนี้คือโทรมาสั่งล่วงหน้าได้เพราะว่าหน้าร้านคนเยอะ หรือไม่ก็ ไลน์ แอดปอไหมเป็นคนตอบเองนะคะ เรามีการเปิดแบบว่านอกสถานที่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานวันเกิดงานแต่งงานเลี้ยง จ้างได้เลยค่ะพนักงานเรานะคะจะเต็มเลยเราจะเป็นบูธแบบ
อ๋อ
kiosk ไปตั้งเลย
สวยงามเลยนะฮะ
ถูกแล้วก็เป็นหน้าร้านแบบนี้เสิร์ฟแบบนี้นะคะแต่ว่าเราจะเป็นถ้วยกระดาษกาไก่ให้รับรองอร่อยมาทานที่ร้านเลยปกตินะคะเราขายประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบกิโลเมื่อวานเกือบห้าร้อยโล
โอ้โห
ต้มกันเนี่ยรันสามรอบอะรันสามรอบเนี่ยค่ะหม้อใหญ่ๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะหม้อละยี่สิบห้าโลเนี่ยค่ะหนูรันสามรอบเมื่อวานแม่
เฉพาะไก่ เหรอ ครับหากเพื่อนๆได้มาแถวบริเวณคูบอนหรือเขตคลองสามวาซาฟารีเวิลด์แถวนี้นะครับ อย่าพลาดร้านนี้เลยนะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านนี้นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นางงามมิสแกรนด์นะครับสองพันสิบห้า นะครับ น้องปอไหม สวยมากๆนะฮะแล้วก็ทั้งสวยแล้วก็ทั้งเก่งด้วยและนี่ก็คือทั้งหมดของก๋วยเตี๋ยวไก่นางงามนะครับอร่อยมงลงนะครับอยู่ที่ซอยคูบอนยี่สิบสามนะครับเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับก็เพื่อนๆจะได้เห็นขั้นตอนการจัดร้านเตรียมร้านแล้วก็การขายหน้าร้านก็ขายดีแค่ไหนนะครับวันนี้นะฮะขอขอบคุณก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยมงลงมากๆน้องปอใหม่นะครับอนุญาตให้มาถ่ายทำนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมในช่อง Speed Food Channel ด้วยนะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม